ทองทองทอง เป็นวันเกิดที่ เบิร์ดเบิร์ดมากเลยนะคะ มายืนกินเค้กกันหน้าร้านขนมจีนโชคนะคะ ปากพนัง จะได้รวยร่ำนะคะ จะได้ร่ำรวยนะคะ จะได้รวยร่ำ ทองค่ะทองค่ะ วันเกิดพี่เปรี้ยวเลี้ยงทองนะคะ เลี้ยงทอง
เอาไว้หนองอุ้ย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะพี่เปรี้ยว มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้นะคะ เหลือกินเหลือใช้ อ้าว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 ขวัญใจน้องจุ๋มนะคะ คือน้าเปรี้ยวนะคะ
ใครอยากไปต่อนิดนึงใครอยากไปต่อ
แมทแล้ว เป็น
ไปรอ
birthday ที่ชิลที่สุดที่เคยเจอมานะคะ
นิดเดียว